สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะในศาสตร์ศิลป์ถิ่นเมืองเหน่อนะครับผมวันนี้ก็ จะมีพระใหม่นะครับมารีวิวก็คือจริงๆรุ่นนี้เนี่ยก็ออกมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2563 นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นรวยชนะจน 99 นะครับจากวัดห้วยด้วนนะก็จะเห็นว่า <laughs> มีความถลอกอยู่เพราะว่า เช่าต่อมาจากญาติกันนะครับพอดีญาติกันเขามีอยู่2-3 เหรียญแล้วเขาแบ่งให้เช่ามานะครับ ก็เป็นปี 63 นะฮะซึ่งผมส่วนตัวแล้วนะผมมองว่ายังเป็นรุ่นที่ ไม่เชิงพุทธพาณิชย์มากนักนะครับไม่เหมือนปีหลังๆมานี้ 64 65 นะครับเรียกว่า64 นี่หนักเลยนะครับ ก็ยังเป็นรุ่นที่น่าเก็บแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีความเข้มขลังมากๆนะครับผม ราคาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่หลักพันนะครับหลักพันต้นๆนะครับไม่แพงมากนะ ซึ่งผมก็ได้มา1เหรียญนะครับ ก็อาจจะรีวิวช้าไปนิดนึงน่าจะมีคนทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับหลายๆท่านก็ เอาว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเหรียญที่ผมได้นี่เป็นเหรียญยังไงนะครับให้ดูสภาพกล่องกันนะครับ ก็จะมีความสีถลอก นิดนึงนะครับเพราะว่า เก็บมาประมาณ2ปีแล้วนะครับผมนี่ เหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับกล่อง มาดูข้างในเหรียญกันดีกว่านะ ก็คือตัวที่ผมได้มาจะเป็น เนื้อสัตตะนะครับลงยาเสือขาวดำนะครับเป็น เหรียญที่สร้างจำนวน824เหรียญนะครับก็มีไม่มากไม่น้อยกำลังพอดีนะครับผม สวยงามไหม สวยงามนะครับเนื้อสัตตะลงยาเสือขาวดำนะครับ ก็ค่อนข้างชอบเลยอาจจะไม่ใช่ สีที่นิยมอย่างพวกเนื้อทองลงยาแดงอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะแต่ว่า ผมว่าสวยดีครับเป็นลายๆแบบนี้ มีความ แปลกใหม่แปลกตาดีนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะเดี๋ยวผมขึ้นใบรายการให้ดูแล้วกันนะครับว่าเขามีเนื้ออะไรบ้างก็ลองไปหาดูกันนะครับ โอเค เรามาดูเหรียญจริงๆกันดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เนี่ย ลองโฟกัสนิดหนึ่ง นี่ เป็นเนื้อสัตตะนะครับ ลงยาเสือขาวดำนะมันวับเลยนะ สวยงามนะ เป็นเหรียญกลมนะครับผม แล้วก็ เชื่อมห่วง มาเชื่อมห่วงในภายหลังนะครับ นี่เป็นห่วงเชื่อมนะครับ แล้วก็ที่ห่วงจะ ต่อโค้ด 99 เอาไว้นะครับ ตามชื่อรุ่นนะครับ รวยชนะจน 99 นะครับ ลงยาค่อนข้างหนาใช้ได้นะครับ แล้วก็มีความ มันๆเงาๆนะครับ สวยงามนะครับผม นี่ ขอบตัดนะ ขอบปั๊มนะครับ หลังเหรียญนะครับ มาดูกัน ต่อโค้ดนะครับ นี่ มีโค้ด 371 นะครับ ชัดเจนนะ มีไก่นะครับ 1 ตัว ล้อตามแบบเหรียญรวยชนะจนของหลวงพ่อรวยวัดตะโกเลยนะครับ แต่นี่เราเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นตัวสอเสือนะครับ ตัวย่อสัตตะนะครับ ถ้าเหรียญเงินก็จะมีงองูนะครับ นี่ครับ อักขระยันต์ทุกอย่างคมชัดนะครับ มีความสวยงาม เป็นอีกเหรียญที่มีประสบการณ์ทางด้านโชคลาภอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ แรงกำลังดีนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าน่าหามาเก็บนะครับ นี่เรามาดูข้างหน้ากัน หน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ อาจจะ ข้างหน้าเนี่ยอาจจะดูรอยปั๊มยากเหมือน ไม่เหมือนเหรียญที่แบบทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นเหรียญลงยาก็คือมันจะถมกัน เห็นถึงขนาด โอเค นี่ผมซูมไปดูใกล้ๆดีกว่า จะได้ไม่ดูยากนะครับ นี่ หน้าหลวงพ่อคมชัดนะ ตานะครับ มีความลึกนะ แล้วก็นี่ครับ ที่คอนะ ลายเส้นนี่คมกริบเลยนะฮะ ลงยาจีวรด้วยนะครับ นี่ เป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าเก็บมากๆนะครับ ส่วนตัวผมมีอยู่เหรียญเดียวนะ <laughs> ก็ไม่ได้ปล่อยเหมือนเคยนะครับ ส่วนใหญ่พระที่เอามาลงนี่ก็คือเป็นพระที่ผมเก็บนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้เช่าบูชาอะไรนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากได้ก็ลองไปหาดูในกลุ่มนะครับ รวยชนะจน 99 น่าจะยังพอหาได้นะครับ ราคาประมาณพันต้นๆนะครับ ยังพอเก็บไว้ อันนี้รอยขอบตัดนะฮะ รอยปั๊มเหรียญนะครับ นี่ครับ ดูข้างหลังฮะ คมชัดจริงๆอ่ะ เป็นเนื้อสัตตะก็จะมี ความเป็นรุ้งๆนิดนึงนะครับ สัตตะแปลว่า7นะฮะ เนื้อสัตตโลหะก็คือธาตุทั้งโลหะทั้ง7ชนิดนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะมีอะไรบ้างนะท่านใดรู้ก็พิมพ์ให้ความรู้ไว้ข้างล่างนะครับ ว่ามีเนื้ออะไรบ้างที่เป็นโลหะทั้ง7นะครับ นี่ สอเสือนะครับ ปั๊มสอเสือสัตตะไว้นะครับ แต่เหรียญก็จะปั๊มไม่เหมือนกันนะอย่างเหรียญเงินก็จะเป็นงองูนะครับ เหรียญทองก็จะเป็น ทอธงทอทหารนะฮะ โค้ด371นะฮะนี่โค้ดตรงนี้ เผื่อท่านใดอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคนะครับเชิญได้เลยนะครับ อักษรต่างๆมีความคมชัดสวยงามครับ มีเป็นเส้นขนแมวด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับดูดีๆ เห็นเป็นเส้นเส้นขนแมวอยู่นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตรงหูนี่จะเห็นเป็นรอยเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับเชื่อมมาแล้วก็ต่อโค้ด99นะครับ เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าเก๊มีไหมผมบอกว่ามีแน่นอนนะ เพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์นี่แทบจะทุกรุ่นนะมีเก๊ออกมาเยอะมากนะครับ จะเช่าหาก็ควรจะระวังดีๆดูความคมชัดของเหรียญเข้าไว้นะครับ แล้วก็ ทางนี้ก็คือดูโค้ด นะครับ สวยงามมากครับ เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บแล้วก็น่าเช่าหามาไว้นะฮะผมก็ไม่ได้แนะนำให้ ท่านต้องตามเก็บทุกรุ่นนะเพราะว่าบางรุ่นก็เป็นพุทธพาณิชย์นะครับอย่างที่รู้กัน เยอะมากจนไม่สามารถจะเก็บได้แล้วก็ ผู้สร้างก็รวยเอารวยเอา <laughs> ในขณะที่คนเช่าก็เก็บไม่ทันนะบางรุ่นก็ผู้สร้างสร้างแล้วทิ้งเลยก็มีนะครับอย่างผมก็มีเก็บไว้อยู่เยอะนะครับบางรุ่นที่แบบ สร้างปุ๊บทิ้งปั๊บ ได้เงินก็ชิ่งกันเลยนะครับก็ อันนี้ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าหลวงพ่อพัฒน์สร้างเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็เงียบๆแล้วเพราะว่าสุขภาพหลวงพ่อท่านก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าให้ท่านได้พักผ่อนนะครับผม ก็หันไปเล่นกันเกจิท่านอื่นแทนนะ อย่างที่ เห็นก็ พระอาจารย์แจ้นะครับอันนี้ผมไม่ได้เก็บนะพระอาจารย์แจ้วัดน้องประชาสวรรค์ครับผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็ เรียกได้ว่ายังไม่มั่นใจเท่าไหร่ในตัวท่านก็เดี๋ยวรอดูให้ระยะเวลาเป็นตัวพิสูจน์อีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าท่านก็มีกระแสดราม่าอยู่พอสมควร โอเคครับก็คุยกันมาเยอะแล้ววันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะที่จะมารีวิว พระให้ชมนะท่านใดอยากให้รีวิวพระอะไรนะถ้าผมมีผมก็จะหามารีวิวได้นะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะผมด้านล่างนะครับขอแค่คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับอยู่ที่ความชื่นชอบแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับใคร มีความเชื่อความศรัทธาแบบไหนก็ คุยกันได้คุยกันแบบ ปัญญาชนนะครับ <laughs> ไม่ด่าไม่ตำหนิไม่แซะกันผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ผมลบนะคอมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันจะ ทำให้สภาพจิตใจเราแย่ลงเราจะไม่เก็บมาให้หนักสมองนะครับก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ